โมชิโมชิเพื่อนเพื่อนๆวันนี้บ้าปุ่น Channel จะมาสปอยการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Castle in the Sky หรือลาพิวต้าพลิกตำนานเหนือเวหาการ์ตูนชื่อดังจากสตูดิโอจิบลิเมื่อเด็กสาวที่ลอยลงมาจากท้องฟ้า คือผู้สืบสายเลือดของเมืองที่หายสาบสูญไป จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธอจะหาคำตอบในสิ่งที่เธอตามหาได้หรือไม่ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับการ์ตูนจะสนุกขนาดไหน ไปชมกันเลย บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆยามค่ำคืน เรือเหาะของกลุ่มโจรสลัดโดล่ากำลังเตรียมตัวที่จะปล้นเรือเหาะอีกลำหนึ่งในละแวกนั้น ส่วนทางด้านเรือเหาะอีกลำหนึ่งที่มีชิต้าอยู่ ชิต้าถูกผู้พันมูสก้าพาตัวมา ชิต้าได้แต่นั่งมอง ท้องฟ้าผ่านหน้าต่างอย่างสิ้นหวัง ในตอนนั้นเองกลุ่มโจรสลัดโดล่าได้เข้ามาปล้นเรือลำที่ชิต้าอยู่ พวกโจรสลัดได้บุกเข้ามาในเรือเหาะพันเอกมูสก้าได้ส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังกองทัพ ในตอนที่เขาเผลอ ชิต้าได้เอาขวดไวน์ตีไปที่หัวของผู้พันมูสก้าจนสลบ และเธอก็ได้หยิบคริสตัลจากผู้พันมูสก้ามาห้อยคอของเธอ และปีนออกไปนอกหน้าต่าง โดล่าได้มาถึงห้องของชิต้า ลูกน้องของโดล่าพยายามจับตัวของชิต้าไว้ แต่ชิต้ากลับลื่นและพลัดตกลงไป ลาพิวต้า เมืองท่ามกลางเมฆหมอกที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายในอดีต ลาพิวต้าขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ที่ทำให้เกาะสามารถลอยได้อย่างอัศจรรย์ เหมือนมีลมจากเทพเจ้า ที่ยังทำให้มันลอยอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนทางด้านทายาทของลาพิวต้าจะถูกสั่งให้ดูแลและปกป้องเกาะลาพิวต้าจากคนไม่ดี และนั่นคือชิต้านั่นเอง สร้อยที่เธอใส่กลับส่องแสงออกมา และทำให้ตัวเธอค่อยๆลอยตกลงมา ในตอนที่ชิต้าตกลงมา เธอค่อยๆลอยลงมาเหมือนนางฟ้าตกจากสวรรค์สร้อยเส้นนั้นมีพลังอันมหาศาลมากๆ ณ หมู่บ้านชาวเหมืองแห่งหนึ่ง ปาสุหนุ่มน้อยที่อาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ เขากำลังเดินเอาอาหารไปให้หัวหน้าของเขาที่อยู่ในเหมือง และเขาก็ได้เห็นแสงสีฟ้าบางอย่างค่อยๆลอยลงมาจากท้องฟ้า เขาก็รีบวิ่งเข้าไปดู ปรากฏว่านั่นคือชิต้าที่กำลังค่อยๆลอยลงมาอย่างช้าๆ จนมาถึงแขนของปาสุ ในตอนนั้นแสงจากสร้อยคอของเธอค่อยๆหายไป นั่นทำให้ตัวของเธอหนักขึ้น ทำเอาปาสุเกือบร่วงไปด้วยเลย ปาสุพยายามปลุกเธอแต่เธอก็ไม่ตื่น เขาก็วิ่งไปบอกหัวหน้าว่ามีผู้หญิงตกลงมาจากท้องฟ้า แต่หัวหน้าของเขาก็ยุ่งจนไม่ได้ฟังอะไรในตอนนั้นพนักงานรอบสุดท้ายก็ได้ขึ้นมาถึงหน้าเหมือง พวกเขาขุดอะไรไม่ได้เลย ทุกคนเลยแยกย้ายกลับบ้าน ทางกลุ่มโจรสลัดโดล่าก็ยังไม่เลิกตามหาชิต้า พวกเขาตามหาชิต้าไปทั่ว เพื่อหวังว่าจะชิงคริสตัลมาให้ได้ วันรุ่งขึ้นปาสุได้ตื่นขึ้นมา เขาได้พาชิต้ามาพักที่บ้านของเขา เขาก็ได้ทำกิจวัตรประจำวันของเขา คือการปล่อยนกพิราบเขาและเป่าแตรเพื่อเป็นสัญญาณว่าเช้าแล้ว นั่นทำให้ชิต้าตื่นขึ้นมา เธอก็มึนงงเล็กน้อยว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเธอก็เดินไปหาปาสุ ทั้งคู่ได้แนะนำตัวกัน ปาสุบอกว่าเมื่อคืนชิต้าลอยลงมาจากท้องฟ้าเหมือนนางฟ้าเลย ชิต้าก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เพราะเธอจำอะไรไม่ได้เลย ปาสุเลยคิดอะไรออก เลยบอกว่าขอยืมสร้อยของชิต้าหน่อย ชิต้าก็ยื่นให้ปาสุใส่ เมื่อปาสุได้ใส่สร้อยคริสตัลของชิต้า เขาก็ได้กระโดดลงไปเพื่อทดลองว่าสิ่งที่เขาคิดถูกต้อง แต่เขาก็ร่วงทะลุพื้นลงไปเลย ชิต้าเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบปีนตามลงไป แต่ด้วยความซุ่มซ่ามก็ลงไปทับปาสุอีก ปาสุก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร หัวเขาแข็งกว่าลูกปืนอีก สงสัยเขาจะคิดผิด หรือมันอาจจะใช้กับเขาไม่ได้ แล้วเขาก็รีบวิ่งไปทำข้าวเช้าต่อ ชิต้าก็ได้เดินมาเจอรูปที่เขียนว่าลาพิวต้า ปาสุเดินเข้ามาตามชิต้าให้ไปกินข้าว ปาสุเห็นชิต้ากำลังดูรูปที่พ่อของเขาเป็นคนถ่าย ปาสุบอกว่ามันคือเกาะที่อยู่บนท้องฟ้าที่มีชื่อว่าลาพิวต้า ในตอนที่พ่อของเขาออกไปสำรวจแล้วถ่ายรูปนี้มาได้ได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าลาพิวต้ามีจริงๆ แต่ทุกคนคิดว่าพ่อของเขาโกหก และเขาก็ถูกพวกนั้นฆ่าตาย ฉันตั้งใจที่จะต่อเครื่องบินลำนี้ เพื่อที่จะไปออกตามหาลาพิวต้าด้วยตัวเอง ในตอนนั้นได้มีรถของกลุ่มโจรสลัดโดล่ามาตามหาชิต้าแต่แถวนี้ เมื่อพวกนั้นมาถึงปาสุกับชิต้าก็ได้วิ่งออกมาจากบ้าน ปาสุวางแผนให้ชิต้าใส่หมวกและปลอมตัว ผู้ชายสองคนนั้นก็ถามว่าได้เจอเด็กผู้หญิงแถวๆนี้บ้างไหม ปาสุก็บอกว่าเด็กผู้หญิงเหรอ แถวนี้ก็มีเยอะนะ แล้วก็วิ่งหนีไป พวกเขาวิ่งหนีกันมา จนมาถึงบ้านของหัวหน้า แต่ก็ได้มีลูกน้องของโดล่ามาตามหาชิต้าในเมืองนี้เหมือนกัน ในตอนนั้นชิต้าก็ได้ทำหมวกหลุด นั่นทำให้ลูกน้องของโดล่ารู้ว่านั่นคือชิต้า และพยายามจับตัวชิต้า แต่เด็กสองคนนั้นก็พริ้วหลบได้ หัวหน้าเห็นมีคนมาไล่เพื่อนของปาสุเลยขวางทางเอาไว้ แล้วบอกให้ปาสุหนีไป แต่ปาสุก็ไม่ยอมหนี ภรรยาของหัวหน้าก็พาตัวปาสุเข้ามาในบ้านแล้วบอกว่าต้องมีคนคอยปกป้องดูแลชิต้านะ ฉะนั้นไปได้แล้ว ลูกของโดล่าก็บอกให้หัวหน้าหลบไป แล้วก็เบ่งกล้ามโชว์จนเสื้อขาดเลย หัวหน้าก็ไม่น้อยหน้าเบ่งกล้ามจนเสื้อขาดเหมือนกัน ทั้งคู่สลับกันต่อยคนละหมัด จนชาวบ้านเข้ามาร่วมตะลุมบอลกันมั่วซั่วไปหมด โดล่าที่ตามหาชิต้าอยู่ ได้เห็นปาสุกับชิต้าวิ่งอยู่บนรางรถไฟ โดล่าเลยขับรถผ่านเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะรับลูกของเธอ พร้อมโยนระเบิดเพื่อที่จะไม่ให้ใครตามมาได้ ปาสุได้พาชิต้าขึ้นมาบนรถไฟ เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วเขาก็พยายามเร่งความเร็วรถไฟ เพื่อที่จะหนีโดรา โดราก็ได้ขับรถขึ้นมาบนรางรถไฟ ค่อยๆไล่ตามรถไฟของพวกปาสุ แต่รถไฟนั้นก็ช้า จนทำให้โดราขึ้นมาบนส่วนท้ายของรถไฟได้ ปาสุก็ถอดสลักออก แล้วดันส่วนที่พวกโดราอยู่ออก แต่รถของพวกโดราก็แรงกว่า ดันรถพ่วงที่ถูกถอดออก ไปชนกับหัวรถไฟได้ ปาสุเห็นอย่างนั้นเลยหมุนเบรก ให้รถพ่วงล้อล็อก แล้ววิ่งต่อไม่ได้ ชีต้าก็พยายามช่วยปาสุเต็มที่ จนพวกปาสุหนีรอดไปได้ และเขาก็มาเจอกับรถไฟขนาดใหญ่ของพวกทหาร ลูกน้องของพันเอกมุสกาได้เดินลงมาจากรถไฟขบวนนั้น พวกเขาตรงมาจับชีต้า ปาสุก็ช่วยเตะตัดขาไปสักทีนึง แล้วก็วิ่งตามชีต้าไป ทหารคนหนึ่งพยายามยิงใส่ชีต้า แต่ด้วยความช่วยเหลือของคนขับรถไฟทำให้ชีต้ากับปาสุวิ่งหนีออกมาได้ แต่ก็ไปไหนได้ไม่ไกล พวกโดราก็ขับรถตามมาจนทัน พวกเขาวิ่งมาทางแยกอีกทางหนึ่ง รถไฟของพวกทหารก็ได้ยิงปืนใหญ่ใส่พวกโดราที่กำลังไล่ตามชีต้าจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นหลายครั้ง ดอร่าก็เลี้ยวรถตามชีต้ากับปาสุไป พวกทหารยังคงยิงปืนใหญ่ใส่พวกโดราต่อทำเอารางรถไฟค่อยๆพังลงไป ปาสุกับชีต้าก็พยายามวิ่งสุดชีวิต แต่ก็ไม่ทันรางรถไฟค่อยๆพังลง ปาสุได้กระโดดไปจับไม้เอาไว้ได้ทัน ชีต้าก็เกาะตัวของปาสุอยู่ โดยที่มีพวกโดล่าเฝ้ามองอยู่ แต่สุดท้ายปาสุก็ไม่ไหว พวกเขาตกลงไปด้านล่าง ในตอนที่พวกเขาตกลงไป แสงจากสร้อยคอของชีต้าก็ได้สว่างขึ้น และพาพวกเขาค่อยๆลอยลงไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ค่อยๆลอยลงไปในหลุม ทหารเห็นอย่างนั้นได้ยิงใส่พวกโดราเพื่อที่จะไม่ให้พวกโดราตามชิต้าไป ชิต้ากับปาสุได้ลอยลงมาถึงพื้นอย่างปลอดภัย พวกเขาอยู่ในเหมืองเก่าแห่งหนึ่ง ชิต้าก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสร้อยของเธอ ทั้งสองได้มานั่งกินข้าวกัน ปาสุถามชิต้าว่ามาจากไหน ชิต้าก็บอกว่าเธอมาจากเมืองกอนโด เมืองที่อยู่ในหุบเขาทางเหนือ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิต เธอเลยอาศัยอยู่ตัวคนเดียว เธอคอยดูแลสัตว์และฟาร์มของพ่อแม่ของเธอ แต่ในวันหนึ่งพันเอกมุสกาก็ได้บุกเข้ามาที่บ้านของฉัน และพาตัวฉันออกมา พวกเขาอยากได้สร้อยคริสตัลของฉัน ซึ่งสร้อยนี้แม่ของฉันให้เอาไว้ก่อนเสียชีวิต แม่สั่งเอาไว้ว่าห้ามให้ใคร และห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาด ในตอนนั้นลุงปอมก็ได้เดินมาหาพวกเขา ลุงปอมก็ถามว่าปาสุมาที่นี่ได้ยังไง ปาสุก็ตอบว่าหนีคนไม่ดีมา แล้วลุงปอมก็ได้พาทั้งสองคนมานั่งตรงที่ลุงตั้งแคมป์ ชิต้าก็ได้ถามลุงว่าอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ ลุงปอมบอกว่าไม่เหงาหรอก หินพวกนี้คุยกับลุงทุกวัน ทั้งคู่ก็งงว่าลุงคุยกับหินเหรอ ลุงก็บอกว่าเสียงหินมันเบามากๆ แล้วลุงปอมก็ดับไฟ แล้วหินรอบๆตัวของพวกเขาก็เริ่มส่งแสงสีฟ้าออกมา ทำให้เพดานถ้ำเหมือนดาวบนท้องฟ้าเลย ลุงปอมก็บอกว่าหินพวกนี้มีอีทีเรียมผสมอยู่ แล้วชีต้าก็เอาคริสตัลออกมา มันก็เรืองแสงเหมือนกัน ลุงปอมถึงกับตาโตแล้วบอกว่ามันคืออีทีเรียมบริสุทธิ์ ไม่มีใครเห็นมันมานานมากกว่าร้อยปี ขนาดลุงยังไม่เคยเห็นเลย ตำนานกล่าวไว้ว่ามีแต่พวกคนบนเกาะลอยฟ้าลาพิวต้าเท่านั้นที่รู้วิธีสร้างคริสตัลแบบนี้ และลุงปอมก็จุดไฟขึ้นมาอีกครั้ง แล้วบอกว่าเมื่อลาพิวต้ามาลอยอยู่เหนือเหมือง พวกหินจะกระวนกระวายกัน แล้วก็บอกชีต้าว่าห้ามใช้คริสตัลในทางที่ไม่ดี ห้ามนำมันมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว คริสตัลจะคอยเตือนเราว่าเราเกิดจากดิน และเราก็จะกลับสู่ดินเมื่อถึงเวลา แล้วลุงปอมก็มาส่งทั้งคู่ออกจากเหมือง ปาสุกับชีต้าก็ได้ออกมาจากเหมือง ในตอนที่ทั้งคู่กำลังมองดูท้องฟ้า ชีต้าก็ได้บอกปาสุว่าฉันมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกเธอปาสุ ในตระกูลของฉัน ทุกคนจะมีชื่อโบราณ เมื่อได้ครอบครองคริสตัลนี้จะได้ชื่อนั้นมาด้วย ชื่อของฉันคือลูซิต้าทูเอลอูลาพิวต้าเมื่อพูดจบในตอนนั้นได้มีเครื่องบินของพันเอกมูสกามาเจอพวกเขา ปาสุกับชีต้าก็พยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันแล้ว พวกทหารได้มาล้อมพวกเขาเอาไว้แล้ว และปาสุก็ถูกฟาดจนสลบไป ที่ป้อมปราการของทหารแห่งหนึ่ง ปาสุได้ตื่นขึ้นมา เขาถูกจับไว้ในคุก เขาก็พยายามสำรวจเพื่อหาทางออก นายพลก็สั่งมุสก้าเค้นความลับจากเด็กผู้หญิงคนนั้นมาให้ได้เร็วๆ เสียเวลาไปนานมากแล้ว มันควรจะเสร็จตั้งนานแล้ว จับหักแขนสักข้างนึงก็จบแล้วมั้ง แต่มุสก้าก็ไม่แคร์ลุกเดินออกจากห้องประชุมไปในทันที ก่อนออกไปก็บอกว่าท่านนายพล ในหน้าที่สายลับอ่ะ ผมก็มีหน้าที่ดูแลท่านนะ เหมือนมุสก้ากับนายพลไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ แล้วมุสก้าก็ได้เดินมาหาชิต้าที่ห้อง ชิต้าที่ถูกจับตัวเอาไว้ ก็มาถามหาปาสุกับมุสก้า มุสก้าก็บอกว่าเดี๋ยวก็ได้เจอปาสุ แต่ตอนนี้ไปกับเขาก่อน มุสก้าก็ได้พาชิต้าลงมาชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะดูหุ่นยนต์ที่ถูกทำลาย หุ่นยนต์ตัวนี้มาจากลาพิวต้า รัฐบาลอยากรู้ว่าลาพิวต้าสร้างหุ่นยนต์แบบนี้ได้ยังไง และมีเทคโนโลยีอะไร นั่นคือเหตุผลที่ทำไมรัฐบาลต้องการตามหาลาพิวต้า ชิต้าก็บอกว่าจะเอาสมบัติอะไรที่ลาพิวต้าก็เชิญเลย แต่อย่ามายุ่งกับเธอและปาสุอีก เธอไม่สนใจสมบัติ มุสก้าก็บอกว่าไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นเทคโนโลยีต่างหากที่สามารถทำให้เกาะลอยได้ ที่ทำให้หุ่นยนต์มีชีวิต ด้วยเทคโนโลยีนั้นจะสามารถทำให้เรายึดครองโลกได้ทันทีเลย และคริสตัลนั้นทำตามคำสั่งของเธอคนเดียว เธออาจจะมีวิธีทำให้คริสตัลนั้นชี้ไปยังลาพิวต้าได้ ถ้าร่วมมือกับเรา เราจะไม่ทำอะไรปาสุ แล้วเขาก็พูดชื่อโบราณของชิต้า นั่นทำให้ชิต้าตกใจมาก เพราะไม่เคยบอกใครมาก่อน เรื่องชื่อของเธอในตอนนั้นปาสุก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา มุสกาก็ได้มาขอโทษปาสุเรื่องเข้าใจผิด เธอต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องชิต้าจากกลุ่มโจรสลัดโดล่า ชิต้าได้บอกปาสุว่าให้ลืมเรื่องลาพิวต้าซะ ปาสุถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้น มุสกาก็บอกว่ารัฐบาลได้ตกลงกับชิต้าว่าจะตามหาลาพิวต้าอย่างลับๆ โดยที่ไม่ให้มีใครรู้ ฉะนั้นลืมมันไปซะเถอะ ปาสุก็บอกว่าจะลืมได้ยังไงล่ะ มันมีความหมายกับเราทั้งคู่นะ และชิต้าก็ขอโทษแล้ววิ่งหนีออกไป ปาสุก็พยายามวิ่งตามไป แต่มุสกาก็จับตัวปาสุเอาไว้ มุสกาได้เอาเงินให้ปาสุและเดินออกไป ปาสุยืนอึ้งไปเลย เขาได้วิ่งตรงกลับไปที่หมู่บ้านของเขาด้วยความเสียใจ ชิต้าก็ได้แต่เฝ้ามองปาสุวิ่งจากไปด้วยน้ำตา ปาสุได้กลับมาถึงหมู่บ้านของเขา เขาก็ได้เจอกับภรรยาของหัวหน้า ภรรยาของหัวหน้าก็ถามว่าเด็กหญิงไปไหนแล้วล่ะ ปาสุก็ตอบว่าเธอจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว แล้วก็วิ่งหนีไป เมื่อปาสุมาถึงบ้าน เขาก็ถูกผู้โดล่าจับมัดไว้กับเสา ผู้โดล่ามารอปาสุที่นี่ ลูกของโดล่าเจอเงินในกระเป๋าของปาสุ โดล่าเลยบอกว่าเอาชิต้าไปขายมาเหรอ แต่ปาสุก็บอกว่าฉันแค่ทำตามสิ่งที่ชิต้าต้องการ ก็แค่นั้น โดล่าก็ว่าปาสุทันควันเลย ว่าคิดเหรอ สิ่งที่ชิต้าต้องการเป็นแบบนั้นจริงๆ เจ้าขี้ขลาด มันไม่แปลกเหรอที่กองทัพทั้งกองทัพมาไล่ล่าชิต้าเพื่อที่จะเอาตัวเธอไปน่ะ ฉันเป็นผู้หญิงอายุมากแล้วฉันรู้ว่าชิต้าต้องการอะไรและทันใดนั้นเองวิทยุที่ใช้สำหรับดักฟังพวกทหารก็ดังขึ้น โดล่าก็รีบวิ่งเข้าไปรับ แล้วก็บอกว่าพวกทหารเรียกยานโกไลแอด พวกมันจะเอาชิต้าไปลาพิวต้าด้วย โดราเห็นอย่างนั้นเลยสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทาง เพื่อที่จะช่วยชีวิตชิต้า ปาสุขอไปกับพวกโดราด้วย เพราะชิต้าคือทุกอย่างของเขา อาจจะทำผิดพลาดไป แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองอาจจะหนีมา โดราเห็นความตั้งใจของปาสุ แล้วเตือนว่าพวกเราอาจจะไม่ได้กลับมานะ แล้วก็ตัดเชือกที่มัดปาสุเอาไว้ออก ปาสุวิ่งตรงไปหยิบอุปกรณ์ส่วนตัวของเขา แล้วก็โดดขึ้นเครื่องบินไป ก่อนที่จะบินก็ล็อกเข็มขัดตัวเองไว้กับเครื่องด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองตกลงจากเครื่อง แล้วพวกเขาก็เริ่มออกเดินทาง ตรงไปยังฐานทัพที่ชิต้าถูกคุมตัวเอาไว้ เรือโกไลแอดมีขนาดใหญ่มาก มากกว่าเรือเหาะปกติหลายเท่า ชิต้าก็ได้นั่งอยู่ริมหน้าต่างอย่างสิ้นหวังเหมือนเดิม ในตอนนั้นเธอก็คิดถึงยายของเธอ ที่สอนคาถาที่จะช่วยชีวิตชิต้าตอนลำบาก มันคือคาถาโบราณ ลีเท ลาพูพาลูลิโท อูลู อลิโซลอส บาลูลิสเตอริส ช่วยฉัน และกอบกู้แสงอันเป็นนิรันดร์และชิต้าก็ได้ท่องคาถานี้ และคริสตัลของชิต้าได้ส่องแสงที่รุนแรงกว่าปกติ ครั้งนี้พลังของมันช่างมหาศาล มุสก้าก็พยายามหยิบสร้อยนั้นจากชิต้า แต่มุสก้าก็ไม่สามารถแตะต้องมันได้ มุสก้าก็ถามชิต้าว่าคาถานั้นคือคาถาอะไร ในตอนนั้นหุ่นยนต์ที่รัฐบาลเก็บเอาไว้ ในชั้นใต้ดินก็ได้ฟื้นขึ้นมา หุ่นยนต์ได้ทำลายกำแพงเพื่อที่จะออกมา จนเกิดเสียงดังสนั่น และแสงจากคริสตัลก็ได้ดับไป เกิดไฟไหม้ไปทั่ว เพราะหุ่นยนต์ตัวนั้นยิงเลเซอร์เพื่อที่จะทำลายทุกอย่าง หุ่นยนต์ตัวนั้นเดินผ่านไฟได้แบบสบายๆ พวกทหารก็พยายามยิงปืนใส่หุ่นยนต์ตัวนั้น แต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลย มุสก้าก็บอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ตื่นขึ้นมาเพราะคริสตัลอันนั้นแน่ๆ และนั่นก็จะทำให้ลาพิวต้าปรากฏออกมาเช่นกัน หุ่นยนต์ได้ยิงเลเซอร์ทำลายประตูที่ขังมันเอาไว้จนเละเลย หุ่นยนต์ก็ได้ยิงเลเซอร์ไปตัดสะพานระหว่างชีต้ากับพวกทหาร เมื่อชีต้าหนีออกมา หุ่นยนต์ตัวนั้นได้กางปีกออกและบินตามชีต้าขึ้นไป ชีต้าพยายามวิ่งหนีเพราะกลัวมันจะเป็นอันตราย เมื่อเธอวิ่งออกมาด้านนอก คริสตัลของเธอก็ได้ส่องแสง ชี้ทางไปยังลาพิวต้า มุสก้าเห็นอย่างนั้น เลยสั่งลูกน้องให้ตัดสัญญาณทุกอย่าง แล้วออกคำสั่งเอง หุ่นยนต์ได้ตามชิต้าขึ้นมาถึงชั้นดาดฟ้าแล้ว เมื่อหุ่นยนต์มายืนอยู่ต่อหน้าชิต้า ก็ได้มีแสงจากคริสตัลของชิต้ากับหุ่นยนต์เหมือนทั้งคู่เชื่อมถึงกัน ในตอนนั้นทหารได้ยิงปืนใหญ่ใส่หุ่นยนต์ทำให้ชิต้าโดนแรงกระแทกไปด้วย จนทำให้สร้อยของเธอตกลงไปด้านล่าง ชิต้าก็ได้สลบไป แต่หุ่นยนต์ก็ยังลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องชิต้าต่อ หุ่นยนต์อุ้มชิต้าขึ้น แล้วโจมตีทุกอย่างที่ทำร้ายชิต้า พวกโดราก็ได้มาถึงฐานทัพและเห็นว่าเกิดสงครามขึ้น หุ่นยนต์ตัวนั้นได้พยายามปกป้องชิต้าจากการระเบิด ไฟลุกท่วมไปหมดทุกที่เหมือนทะเลเพลิง หุ่นยนต์ยังคงไม่หยุดโจมตี แต่ชิต้าก็พยายามสั่งให้หุ่นยนต์หยุดยิงเลเซอร์ได้แล้ว ทางฝั่งกลุ่มดอร่าได้มุ่งตรงมาเพื่อช่วยชิต้า ปาสุมองเห็นชิต้าท่ามกลางกองเพลิงขนาดใหญ่ แหมตาดีจริงๆนะปาสุ ดอร่าบอกให้ลูกๆของเธอคุ้มกันด้วย เธอจะเข้าไปช่วยชิต้าออกมา แล้วเธอก็เร่งเครื่องตรงเข้าไปหาชิต้า ผ่านกองเพลิง ปาสุพยายามเอื้อมมือไปจับชิต้าแต่ก็ไกลเกินไป หุ่นยนต์ได้จับชิต้าไปอยู่ตรงขอบกำแพง ทันใดนั้นกระสุนปืนใหญ่จากโกไลแอดก็ยิงมาโดนหุ่นยนต์เต็มๆ แถมยังยิงมั่วไปทั่ว ทำเอาระเบิดเละเทะไปอีก โดล่าพยายามพาปาสู่หนี แต่ระเบิดแถวนั้นทำเอาหินมากระแทกหน้าของโดล่าจนสลบไปเลย ทำให้เครื่องบินดับและตกลง หุ่นยนต์ก็ยังไม่พังง่ายๆ ยังพยายามลุกขึ้นมาช่วยชิต้าอยู่ ปาสุพยายามเอื้อมมือไปบังคับเครื่องบิน และเขาก็ทำสำเร็จทำให้เครื่องบินกลับมาบินอีกครั้ง ก่อนที่เครื่องบินจะตกลงไปในน้ำอย่างฉิวเฉียด แต่เครื่องบินก็ยังมุ่งหน้าไปยังหน้าผา ในตอนนั้นโดราก็ได้ฟื้นขึ้นมา แล้วบังคับเครื่องบินต่อ สุดท้ายก็รอดไปได้ โดราก็บอกปาสุว่ามีโอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้น คว้าตัวเธอมาให้ได้ ปาสุก็ห้อยตัวลงมา เพื่อที่จะคว้าตัวชีต้า ชีต้าก็กระโดดเกาะตัวปาสุ แล้วโดราก็ได้พาทั้งคู่หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย พวกลูกๆของโดราก็ได้ใช้ควันเพื่ออำพรางตัวและหนีออกมา นายพลโกรธมากที่ทางกองทัพจับเด็กคนเดียวก็ไม่ได้ ลูกน้องของมุสกาได้เจอคริสตัลของชีต้าที่ตกอยู่ มุสกาได้หยิบคริสตัลขึ้นมา มันก็ยังคงส่องแสงไปยังลาพิวต้า ทางฝั่งดอร่าทุกคนหนีรอดออกมาได้ ปาสุกับชีต้าขออยู่กับกลุ่มดอร่าเพื่อตามหาลาพิวต้า ดอร่าก็คิดอยู่สักพักแล้วก็บอกว่าถ้าอู้งานโดนดีแน่ พวกลูกๆของดอร่าก็ดีใจกันใหญ่เลยที่ไม่ต้องทำงานบ้านแล้ว และไม่ต้องทำกับข้าวแล้ว พวกเขาได้เดินทางมาถึงเรือเหาะของดอร่า รุ่นของโดล่าพาปาสุไปหาป้าป๋าเพื่อที่จะช่วยงานในห้องเครื่อง ส่วนชีต้าก็ได้คุยกับโดล่าเรื่องลาพิวต้า ลาพิวต้าอยู่ทางตะวันออกตามที่คริสตัลส่องแสง แสงของคริสตัลส่องไปทางที่พระอาทิตย์ขึ้น โดล่าเห็นชีต้าฉลาด เธอเลยมั่นใจว่าจะหาลาพิวต้าเจอแน่ๆ และประกาศให้ทุกคนเตรียมตัวพร้อมจะออกเดินทางไปยังลาพิวต้า โดล่าจับชีต้าแต่งตัวใหม่ให้เหมือนโจรสลัด พวกลูกๆของเธอก็มองตามชีต้ากันใหญ่เลย ชีต้าได้มาทำงานในครัว แต่ครัวก็สกปรกเหลือเกิน แต่ลูกๆของโดล่าก็มาช่วยชีต้าทำงานอย่างขยันขันแข็งทุกคน แหม ด้วยความสวยอะนะ ดอร่าก็ได้นั่งคุยกับสามีของเธอเรื่องลาพิวต้า ชีต้าก็เป็นที่รักของทุกคนอย่างรวดเร็ว ในดึกคืนนั้นปาสุก็ได้เป็นคนสังเกตการณ์ ชีต้าก็ได้ตามปาสุขึ้นมาชั้นบน เธอดูตื่นเต้นมากที่ได้ขึ้นมาบนนี้ โดล่าก็แอบฟังทั้งคู่คุยกัน ชีต้าบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่อยากไปลาพิวต้าเลย ฉันไม่อยากโกหกดอล่า ฉันกลัวทุกคนจะตาย แล้วเธอก็บอกว่าคาถาที่คุณยายสอนฉันน่ะมีสามคาถา คือคาถาหาสิ่งของ คาถาช่วยรักษา และคาถาต้องห้าม คาถาทำลายล้าง แต่คุณยายก็สั่งห้ามใช้ ฉันควรทิ้งคริสตัลไป เพื่อที่จะไม่ให้ใครไปหาลาพิวต้าเจอ ปาสุก็บอกว่าไม่อยากให้มุสกาเจอลาพิวต้าและครอบครองทุกอย่าง เพราะว่าถ้ามุสกาครอบครองทุกอย่าง โลกนี้คงจบแน่ๆ ชีต้าก็บอกว่าไม่อยากให้ปาสุเป็นโจรสลัดเลย ปาสุก็บอกว่าปาสุก็บอกว่าไม่หรอก จบเรื่องนี้เขาจะคุยกับโดล่า เธอคงไม่ว่าอะไร เพราะโดล่าเป็นคนใจดีและเป็นคนดี เมื่อจบเรื่องนี้เราจะไปกอนโดด้วยกัน ฉันอยากเห็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ อยากเห็นบ้านของเธอ อยากเห็นฟาร์มของเธอ ในตอนนั้นเองโกไลแอดได้โผล่ขึ้นมาจากเมฆด้านล่างของเรือ และเริ่มยิงใส่เรือเหาะของดอร่า ดอร่าก็สั่งให้เข้าไปในเมฆเพื่อหลบโกไลแอด นายพลก็สั่งให้มุสกาตามดอร่าไป มุสกาก็ตอบว่าไม่จำเป็นหรอก เพราะพวกนั้นก็ต้องไปลาพิวต้าเหมือนกับเรานี่แหละ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นั่นเอง ดอร่าสั่งให้ปาสุใช้เครื่องร่อน ร่อนขึ้นไปหาโกไลแอดเพื่อดูว่าโกไลแอดไปทางไหน ปาสุปล่อยตัวขึ้นไป แต่ลมก็แรงมาก เหมือนพายุกำลังจะมา ชิต้าก็พยายามช่วยปาสุสอดส่องหาลาพิวต้า ในตอนนั้นปาสุได้เห็นเมฆรูปทรงแปลกๆ และดูไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนว่าเป็นเฮอริเคน แต่ก็สายไปแล้วที่จะเลี้ยวหนี ลมที่รุนแรงดูดพวกเขาเข้าไปหามัน เรือของของโดล่าก็เริ่มจะไม่ไหว ปาสุก็บอกว่าลาพิวต้าอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ แต่พวกเขาก็ยังหนีเรือโกไลแอดไม่พ้น โกไลแอดได้เริ่มยิงใส่เรือเหาะของโดรา ครั้งนี้โดราหลบไม่ได้แล้ว โดนยิงเข้าไปเต็มๆ มุสกาก็พูดขึ้นมาว่าเลิกเล่นได้แล้ว เราใกล้ถึงลาพิวต้ากันแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม ปาสุตัดสินใจขับเครื่องร่อนพุ่งเข้าไปในเมฆรูปทรงประหลาดนั้นทำให้ชีต้ากับปาสุหลุดเข้าไปในพายุ ในพายุมีสายฟ้าผ่าไปทุกที่ ปาสุเห็นภาพของพ่อเขาในพายุนี้ ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะเข้าไปถึงลาพิวต้าให้ได้ และเขาก็ทำสำเร็จ เขาผ่านพายุนั้นมาได้ และได้ลงจอดบนเกาะลาพิวต้าที่ลอยอยู่บนฟ้า เกาะขนาดใหญ่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยในอดีต และยังมีสภาพที่ดีจนน่าแปลกใจ ปาสุได้อุ้มปาสุก็ได้อุ้มชีต้าวิ่งไปดูวิว ทั้งคู่ดีใจมากที่ได้มาถึงลาพิวต้าจนได้ ในตอนที่ทั้งคู่กำลังดีใจอยู่ก็ได้มีหุ่นยนต์เดินตรงมาหาพวกเขาและหยิบเครื่องร่อนของทั้งสองคนขึ้น เพราะเครื่องร่อนของทั้งสองคนทับรังนกอยู่นั่นเอง และหุ่นยนต์ก็บอกว่าให้ตามมันไป หุ่นยนต์ได้เดินพาทั้งคู่เข้าไปในเมืองลึกขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งสัตว์หน้าตาแปลกๆ แถมยังมีบางส่วนของเมืองอยู่ใต้น้ำซะอีก หุ่นยนต์ได้พาทั้งคู่เดินเข้าไปในป่าลึก และหุ่นยนต์ก็ได้หยุดอยู่ที่ต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง มันใหญ่ขนาดหุ่นยนต์ที่ดูตัวใหญ่ๆกลายเป็นของเล่นไปเลย ต้นไม้นั้นใหญ่ซะจนปกคลุมเกาะได้ทั้งเกาะเลยที่ต้นไม้แห่งนั้นมีหลุมศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ พร้อมกับหุ่นยนต์จำนวนมาก เหมือนหุ่นยนต์พวกนั้นเป็นผู้พิทักษ์ประจำต้นไม้ หุ่นยนต์นั้นได้เดินเอาดอกไม้มาให้ชีต้า เพื่อให้ชีต้าวางดอกไม้ในหลุมศพเพื่อทำความเคารพ ในตอนนั้นเกิดระเบิดขึ้น เพราะฝีมือพวกทหาร ปาสุกับชีต้าก็ได้รีบวิ่งตามเสียงนั้นไป จนไปเจอเข้ากับพวกโดล่า พวกโดล่าโดนทหารเรือจับตัวไป ปาสุบอกว่าเราต้องไปช่วยโดล่า และเขาก็นำทางไป พวกทหารเรือต่างขนสมบัติมากองรวมกันปาสุบอกว่าเราจะให้มูสกาครอบครองที่นี่ไม่ได้ ทุกอย่างคงพังพินาศแน่นอน เราต้องหาคริสตัลให้เจอ ปาสุกับชีต้าค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเรือโกไลแอด ปาสุก็พยายามปีนเข้าไปใกล้ๆเรือ แต่กำแพงมันก็ปีนยากจริงๆ ชีต้าก็ลุ้นซะ หัวตั้งเลย ในตอนนั้นมูสกาได้เดินมาหาทางลับแถวๆที่ชีต้าอยู่ เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องไปตรงไหน และเขาก็ได้เจอกับทางลับจนได้ลูกน้องของมุสกาหันไปเจอปาสุพอดีเลยยิงปืนใส่ปาสุ ชีต้าเลยวิ่งเข้าไปชนลูกน้องมุสกา และพยายามจะวิ่งหนี แต่ก็โดนมูสกาจับตัวเอาไว้ได้ ปาสุก็โดนลูกน้องของมูสกายิงปืนเฉี่ยวหน้าไป มูสกาก็ไม่สนใจปาสุ แล้วก็เดินหายเข้าไปในกำแพง พวกทหารปาระเบิดเข้าไปในรูที่ปาสุเข้าไป และเกิดควันพุ่งออกมาจากใต้ตัวโดรา เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ตดออกมานะในตอนนั้นปาสุก็ได้โผล่ขึ้นมาจากข้างใต้ของโดล่า แล้วตัดเชือกให้พวกโดล่าก็จะไปช่วยชีต้า โดล่าก็บอกว่าเอาปืนนี้ไป โดล่าก็ให้ปืนปาสุก่อนที่ปาสุจะไปช่วยชีต้า โดล่าภูมิใจในปาสุที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นายพลก็ได้รับรายงานว่ามุสกาได้ทำร้ายทหาร และตัดการสื่อสารทั้งหมด นายพลก็เลยสั่งให้ทุกคนไปลากตัวมุสกามา ที่นี่มุสกากับชีต้าได้เข้ามาข้างในลาพิวต้า ในนี้ดูทันสมัยมาก เหมือนกลับมาจากโลกในอนาคตเลยมุสกาสั่งให้ลูกน้องของเขารออยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็เดินเข้าไปข้างใน อยู่ดีๆกำแพงก็โผล่ออกมา ปิดทาง เหมือนไม่เคยมีประตูอยู่ตรงนี้ พวกเขาเดินตามทางมาเรื่อยๆ แล้วมูสก้าก็ได้เจอประตูอีกบานหนึ่ง แล้วเขาก็รีบวิ่งตรงเข้าไปหามัน มูสก้าได้เปิดประตูอีกบานหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับรากไม้กลมๆ ตรงกลางห้อง เขารีบวิ่งไปแหวกมันออกมา ในนั้นมีคริสตัลขนาดใหญ่ มูสก้าดีใจมากที่เขาเจอคริสตัลอีทีเรียมใหญ่ขนาดนี้ และเขาก็บอกว่าหินก้อนนี้รอคอยมาเจ็ดร้อยปี เพื่อที่จะรอราชามาปกครองลาพิวต้า และมูสก้าก็เดินไปอ่านแท่นศิลาอะไรบางอย่าง เหมือนมูสก้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ ชีต้าถามว่าจริงๆแล้วนายคือใครมูสก้า มูสก้าก็ตอบว่าเขาชื่อโรมูสก้า ลาโปอู ลาพิวต้า ชีต้าก็ตกใจมากที่มูสก้าพูดออกมาแบบนั้น นายพลสั่งให้ทหารทำลายกำแพงเข้าไป แต่ก็ไม่สำเร็จ อยู่ดีๆมูสก้าก็บอกนายพลว่าให้เข้ามา เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ แล้วก็ลูบไปที่แผ่นจารึก แล้วก็มีการสลับกันของหิน แล้วก็ยืดตัวเป็นเสาแหลมๆออกมา ปาสุที่เกาะเถาวัลย์อยู่ ก็เกือบตกลงไปข้างล่าง และประตูก็เปิดออกให้พวกทหารเข้าไป พวกทหารได้วิ่งไปด้านใน แล้วเห็นมูสก้าลอยทะลุเพดานลงมา เหมือนเป็นภาพโฮโลแกรม มูสก้าก็บอกว่าจะโชว์แสงยานุภาพของลาพิวต้าให้ดู แล้วเขาก็สั่งให้ลาพิวต้าโจมตี ได้มีแสงสีส้มยิงไปยังพื้นโลก นั่นทำให้เกิดระเบิดครั้งใหญ่เหมือนนิวเคลียร์เลย มันรุนแรงมากๆ นายพลก็พยายามหยุดมูสก้าด้วยการยิงไปที่ภาพโฮโลแกรม แต่มันก็ไม่ได้ผล ชีต้าก็พยายามกระโดดมาขวางมูสก้า แล้วก็บอกให้ทุกคนหนีไป มูสก้าผลักชีต้าออก แล้วบอกว่าลาก่อน แล้วเขาก็เปิดพื้น ให้ทหารทุกคนตกลงไปด้านล่าง แล้วสั่งให้หุ่นยนต์โจมตีทุกคน และไล่ล่าทุกคนให้ออกไปจากลาพิวต้า พวกโดล่าที่แอบอยู่บนซากเรือเหาะเพื่อรอปาสุกับชีต้า แต่เหมือนพวกเขาก็จะรอไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันอันตรายเกินไป มุสก้าก็บอกชีต้าว่าให้เกียรติทายาทของลาพิวต้าคนใหม่หน่อยนะเรือโกไลแอดก็ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ลาพิวต้าแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ด้วยแรงระเบิดปาสุที่ไต่เถาวัลย์อยู่ ได้กระเด็นเข้าไปในปล่องที่ใช้สำหรับปล่อยหุ่นยนต์ในตอนนั้นหุ่นยนต์ก็ถูกปล่อยลงมา เพื่อไปสู้กับเรือโกไลแอด เรือโกไลแอดโดนโจมตีอย่างหนัก ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอด เมื่อหุ่นยนต์ถูกปล่อยไปจนหมด ปาสุก็ได้ถอดรองเท้าแล้ววิ่งตามทางขึ้นไป มูสก้าได้ยืนดูโกไลแอดถูกทำลายด้วยความภาคภูมิใจ และหยิ่งผยองสุดๆ ชีต้าได้แก้มัด แล้ววิ่งเข้าไปขโมยคริสตัลจากมูสก้า ในตอนที่มูสก้าเผลอ มูสก้าก็ได้ต่อยชีต้าไปแบบเต็มๆ แต่ชีต้าก็ทำสำเร็จ เธอแย่งคริสตัลมาจากมูสก้าได้ ชีต้าก็พยายามวิ่งหนีสุดชีวิตเลย มูสก้าก็เดินตามชีต้าไปอย่างใจเย็น พร้อมพูดว่าเธอหนีไปไหนไม่ได้หรอก ปาสุก็พยายามตามหาชีต้าไปทั่ว เขายิงปืนเพื่อสร้างรูเพื่อที่จะมุดเข้าไปข้างในให้ได้ เมื่อเข้ามาข้างในได้ ปาสุก็ตะโกนเรียกหาชีต้า ในตอนที่ชีต้าวิ่งหนีอยู่ ชีต้าก็ได้ยินเสียงปาสุเรียกชื่อเธอ ชีต้าก็ได้วิ่งตามเสียงมา จนเจอเข้ากับปาสุผ่านรูเล็กๆ ชีต้าก็ยื่นคริสตัลมาให้ปาสุ แล้วบอกว่าให้หนีไปเร็วๆ แล้วเอาคริสตัลไปทำลายซะ หรือจะโยนลงทะเลเลยก็ได้ มูสก้ามาแล้ว ชีต้าก็วิ่งหนีต่อ มุสก้าพยายามยิงปาสุจากช่องนั้น แต่ปาสุก็หลบได้อย่างเฉียวเฉียด และมุสก้าก็วิ่งตามชิต้าต่อ
ปาสุก็ยิงปืนใหญ่ใส่กำแพง เพื่อจะทำเป็นรูเพื่อที่จะให้ตัวเองมุดเข้าไปได้ ชิต้าได้วิ่งมาถึงห้องห้องหนึ่งที่เป็นทางตัน มุสก้าก็บอกว่าเรามาช่วยกันปกครองลาพิวต้าดีกว่า แล้วพวกเราจะครองและพวกเราจะครองโลกด้วยกัน ชิต้าก็บอกว่าถึงจะมีเทคโนโลยีทันสมัยขนาดไหน อาวุธที่แสนอันตราย หรืออำนาจที่สามารถครองโลกนี้ได้ แต่ทุกอย่างมันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดความรัก เพราะไม่มีใครคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้
มุสก้าไม่พูดมากยิงยิงปืนใส่เปียผมของชิต้า
มุสก้าก็บอกว่าฉันจะคืนชีพให้ลาพิวต้าและจะทำให้ลาพิวต้ากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
แล้วก็ยิงเปียข้างหนึ่งของชิต้า แล้วก็บอกว่าถ้าเธอไม่เอาคริสตัลมาให้ฉัน นัดต่อไปจะเข้ากลางหน้าผากของเธอ
ปาสุได้วิ่งตามมาจนทัน แล้วบอกมุสก้าว่าถ้าปล่อยให้เขาคุยกับชิต้า เขาจะคืนคริสตัลให้ มุสก้าก็โอเค ปล่อยให้ปาสุคุยกับชิต้า ปาสุก็กระซิบกับชิต้าบอกว่าท่องคาถานั้นได้เลย เธอเชื่อใจฉันนะ ทุกคนเอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วง ทั้งคู่จับมือกันและพูดและพูดว่าปาลุส คริสตัลก็ได้ระเบิดออกเป็นแสงที่สว่างมากๆ ทุกอย่างเริ่มถูกทำลาย ทุกอย่างเริ่มหลุดออกมาเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น พวกโดล่าก็หนีรอดออกมาได้ แล้วก็เฝ้าดูลาฟิวต้าค่อยๆพังลง แล้วตกสู่ท้องทะเล
แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ลอยอยู่ได้ด้วยคริสตัลก้อนใหญ่ ต้นไม้ใหญ่กลางเกาะก้อนนั้น ก็ยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้า ชิต้ากับปาสุที่ติดอยู่บนรากไม้ก็รอดมาได้ เครื่องร่อนของพวกเขาก็ติดอยู่บนรากไม้เหมือนกัน
แล้วร่อนมันออกมาจากลาพิวต้า
และพวกเขาก็ขับเครื่องร่อนดูลาพิวต้าเป็นครั้งสุดท้าย หุ่นยนต์ตัวนั้นยังคงดูแลลาพิวต้าเฝ้ารอทายาทคนต่อไปมาเยือนที่ลาพิวต้าแห่งนี้ ปาสุกับชิต้าได้แต่เฝ้ามองลาพิวค่อยๆลอยห่างจากพวกเขาไป ชิต้าอยากรู้เรื่องราวต่างๆ ของลาพิวต้าให้มากกว่านี้ แต่มันก็อันตรายเกินไป เพราะถ้าลาพิวต้าตกไปอยู่ในมือคนอย่างมุสก้าโลกนี้คงพังพินาศแน่ๆ ปาสุได้ร่อนเครื่องร่อนมาเจอกับพวกโดรา
ทุกคนดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้ง ชิต้าก็ขอโทษที่ทำให้พวกเขาไม่ได้อะไรเลย แต่ที่ไหนได้ทุกคนก็หยิบสมบัติติดไม้ติดมือกันมาบ้าง ลูกของโดล่าก็บอกว่าโจรสลัดก็คือโจรสลัดมือไวกันมากเลย และทั้งสองคนก็แยกตัวไป
เพื่อมุ่งหน้าไปยังกอนโดบ้านเกิดของชิต้า ตามที่ปาสุสัญญากับชิต้าเอาไว้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับการ์ตูนเรื่อง Castle in the Sky หรือ ลาพิวต้า
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า จ้าเนมาเตเน